สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ เจ้ตุ่มพาไปชมทุ่งนะคะพี่น้อง ชมทุ่งวันนี้ฟ้าก็ ไม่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 ปลอดโปร่งเท่าไหร่นะ ยัง ยังฟ้ายังปิดแต่ก็ฟ้าก็ยังสวยอยู่ ชมทุ่ง ชมทุ่งนะคะพี่น้อง เจ๊ตุ่มให้ชมทุ่งนะคะ โอ้ยอัดคลิปแล้วมัน กลับด้านไม่ได้เจ๊ตุ่มให้ดูด้านนี้นะคะ นะคะ ทุ่งนาหน้าแล้ง นาแล้งก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะนาแล้ง นี่คือนาแล้งนะคะ พาชมนาแล้งค่ะ นี่ค่ะนาแล้ง ชมนาแล้งค่ะ โอ้ยพี่น้อง แล้งมากแล้งไม้แล้งจริงๆนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟท้องฟ้าก็ไม่เปิดเท่าไหร่นะคะลมแรงค่ะลมแรงลม ลมเย็นสบายสดชื่นค่ะพี่น้อง นาแล้งจะได้กินข้าวหรือเปล่าพี่น้อง ฝนก็ไม่มาฝนก็ไม่ตก ดูข้าวค่อยกำลังงามจะได้กินหรือเปล่าปีนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดูข้าวค่อยเลย ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงค่ะดูลมค่ะลมแรง เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ